สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับหน้าจอหลักของ MG Maxus เก้า นะครับ จะสังเกตว่ารถรุ่นใหม่ๆนะครับ ปุ่มทั้งหมดที่เป็นปุ่ม manual มันจะหายไปหมด ตอนนี้มันจะเข้ามาอยู่ในจอกลางหรือจอ Entertainment นะครับ จะเป็นตัวควบคุมทั้งหมดนะฮะ อ่ะผมจะไล่นะครับตั้งแต่เมนูข้างล่าง สาม เมนูนี้ก่อน เมนูแรกจะเป็นเมนูเบรก Auto Hold นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโฮเบรกนะครับ เงื่อนไขในการใช้งานคือผู้ขับขี่จะต้องปิดประตู สี่ บานนะครับ แล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะฮะหลังนั้นระบบจะเปิดให้ใช้งานได้นะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว คลายเบรกมือนะครับ รถรุ่นนี้นะครับจะ ดึงเบรกมือที่คันโยกนะครับ แต่เวลาปล่อยเบรกมือเราจะปล่อยที่จอกลางนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นปุ่มที่เราเอาไว้ปลดเบรกมือนั่นเองนะครับ ตัวต่อมาตัวที่ สาม ตัวนี้นะครับ เป็นตัวตั้งค่าเบาะนะครับ รถรุ่นนี้มีการ Memory เบาะได้ สาม สาม ลักษณะการนั่งด้วยกันนะครับ ไม่ว่าเราจะ ตั้งไว้ที่แฟนขับเราขับหรือ เป็นท่าพักผ่อนนะครับของคนขับรถ เราสามารถเซตที่ Memory ของเบาะได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็น สาม เมนูข้างล่างนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวควบคุมไม่ว่าจะเป็นเปิดไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเราก็จะเปิดที่หน้าจอกลางตรงนี้นะครับเปิดไฟตามอย่างเงี้ยไฟหน้าก็จะเปิดนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นไฟตัดหมอกหลังนะครับ แล้วก็จะเลือกเปิดแล้วก็ปิดนะฮะ แล้วก็สามารถ control กระจกได้นะครับ จาก หน้าจอ กลางตรงนี้นะครับ ควบคุมได้ทุกบานเลยนะครับ ซันรูฟก็ได้นะครับ หน้าจอเราก็ สามารถสั่งเปิดปิดซันรูฟได้ทั้งหมดนะฮะ มีอะไรอีกตรงนี้ก็จะมีในส่วนของเปิดปิดฝาท้ายด้วยนะครับ ฝาประตูท้ายนั่นเอง แต่ความพิเศษของการเปิดปิดฝาท้ายนะครับ จะไม่เหมือนอย่างอื่น คือเขาจะสามารถเลือกองศาในการเปิดได้นะครับ อันนี้ผมจะสาธิตการเปิดนะครับ ก็เปิดสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ รถต้องอยู่ในเกียร์ P นะครับ แป๊บหนึ่ง อ่า แล้วก็ปิดนะครับ ก็สามารถลากที่หน้าจอกลางปิดได้เลยนะครับ นะครับ เมนูหน้าจอกลางนะครับ ก็จะมีหน้าจอโฮมประมาณนี้ก่อนของซีกซ้ายนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาอธิบายฟังก์ชันอื่นนะครับ สวัสดีครับ